รักเจ้า กูถึงได้ฆ่าเจ้าไม่ได้
เจ้าพี่ ได้โปรด ได้โปรดเมตตาของฉันสักครั้ง ไว้ชีวิตหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ได้โปรดเมตตาหม่อมฉันสักครั้ง
เจ้าขอชีวิตข้า อย่างนั้นหรือขวัญพิรม มึงรู้ไหม กูก็ชอบคำนี้ ก็เพราะว่าคำนี้ กูเคยขอกับพ่อมึง
ได้โปรด
แต่น่าเสียดาย พ่อมึงมันไม่ให้ซะด้วย
เจ้าพี่ องค์หญิงไหมคะ ได้โปรดเมตตาหม่อมฉัน
แต่กูจะไม่ฆ่ามึงหรอก กูมีอะไรเล่นๆให้กับพ่อมึงดู มึงจับตัวมันไว้ให้ดี
เจ้าพี่ ได้โปรด ได้โปรดเมตตาหม่อมฉัน
กูจะสักหน้ามึงว่าหญิงกรากินี
ไม่ ปล่อย
ส่งกลับคืนถึงพ่อมึง เมื่อยามใดที่พ่อมึงเห็นรอยแผลเป็น พ่อมึงจะได้รู้
ไม่
ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง
สักหน้าว่าการาชินีครับ นี่ให้กับ
ถ้าตอนเย็นกูยังปากหน้ามันอยู่แล้วก็ กูฆ่ามันแน่